Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้หยิบหนังสือเล่มหนึ่งมารีวิวเนาะเป็นหนังสือที่ชื่อว่า The Black Book of Manifest นะครับ เขียนโดยคุณคิดมากนะครับ ถ้าใครติดตาม Nopadol's Story มาโดยตลอดเนี่ยได้ยินชื่อคนเขียนน่าจะพอเดาได้นะครับว่าทำไมผมถึงอ่านแล้วมารีวิว เพราะว่าผมเป็นแฟนคลับคุณคิดมากนะได้อ่านหนังสือคุณคิดมากตั้งแต่ยังไม่รู้จักตัวคุณคิดมากเลย แล้วก็หลังๆก็พออ่านมากๆเข้าเราก็พูดคุยกันผ่าน Facebook แล้วก็เคยเจอกันในงานสัปดาห์หนังสือ สุดท้ายก็ได้เชิญคุณคิดมากมาบุ๊กคลับนะครับ คุณคิดมากเป็นคนที่เขียนหนังสือที่แนวสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่รู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีหรืออะไรต่างๆ ให้รู้สึกมีกำลังใจในการใช้ชีวิตขึ้นมา ซึ่งผมผมก็ติดตามผลงานมาตลอด แต่เล่มนี้พิเศษหน่อยฮะ เล่มนี้เนี่ยจะเป็นเล่มที่คุณคิดมากเขียนในแนวที่ ผมเรียกว่า เอาไปใช้ได้ทันที คือคือคือไม่ได้บอกว่า เล่มอื่นๆเอาไปใช้ไม่ได้นะครับ เล่มอื่นๆเนี่ยจะเป็นแนวแบบ เหมือนเป็นประโยคที่มันกระตุกให้เราคิดถึงชีวิตเนาะ แต่อันนี้มันเหมือนแบบบอกเลยว่าเฮ้ยสิ่งที่เราควรจะทำเป็นแบบนี้แบบนี้ แล้วเรื่องที่คุณคิดมากเขียนเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมก็สนใจ Manifest คุณคิดมากใช้คำว่าแปลเป็นไทยว่าจิตลิขิตเนาะ หลายคนฟังชื่อแล้วอาจจะไม่ค่อยชอบ เพราะว่าผมผมเคยคุยกับคนที่เขาอาจจะจะเรียกว่าไม่ชอบแนวคิดนี้ เพราะว่าเขามีความเชื่อว่า มันพูดถึงสิ่งที่จับต้องไม่ได้ พอเราเจอคำพวกนี้นะกฎแรงดึงดูด พลังจักรวาล เราจะรู้สึกแบบมันออกไปแนวแบบ อะไรนะ อยู่ดีๆก็มานั่งคิดนั่งฝัน แล้วก็ดึงดูดดึงดูดแล้ว หลังจากนั้น ด้วยปาฏิหาริย์ก็ทำให้สิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตเรา มันเหมือนกับ ถ้าใครเป็นแนววิทยาศาสตร์เยอะๆหน่อยเนี่ยก็จะรู้สึกว่า มันมันอธิบายไม่ได้อะ มันมาได้ไง แต่แต่ผมอยากเชียร์ให้ลองอ่านหนังสือเล่มนี้ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องของปาฏิหาริย์เรื่องของอะไรแบบนั้นเลยครับ จริงๆเดี๋ยวมีข้อคิดให้นะครับ ซึ่งผมคิดว่าผมคงจัดสองตอนนะเพราะว่ามันมันมีหลายข้อคิดเนาะ แต่กำลังจะเล่าให้ฟังว่า ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย มันคือพลังในตัวเราครับมันไม่เกี่ยวกับปาฏิหาริย์เกี่ยวกับเอ่ออะไรที่จับต้องไม่ได้เลยนะแล้วผมรู้สึกว่าเออคุณคิดมากเขียนได้ชัดนะ แล้วเขียนแล้วแบบทำตามได้อะ สำหรับผมนะไม่เป็นไรครับท่านอาจจะไม่เชื่ออยู่ดีหรือว่าฟังแล้วเพ้อเจ้ออยู่ดีแต่สำหรับผมเนี่ย มันไม่ได้ทำให้เราเสียหายอะไรเลยครับ ถ้าจะลองทำตามที่ คุณคิดมากเขียนในหนังสือเล่มนี้ ซึ่งมันก็เป็น wisdom เป็นปัญญาที่ที่ต่อเนื่องกันมาเนาะ ผมว่าลองดู ถ้าลองแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางนะ ก็ก็ไม่ผิด ถ้าไม่ได้ผิดนะ ก็แค่เลิกนะถ้ามันไม่ใช่ก็ไม่ใช่ ผมก็ไม่ได้บังคับให้ท่านต้องทำสิ ไม่เชื่อได้ยังไงอะไรเงี้ย ไม่ไม่เลยนะครับ แล้วแต่ท่านที่ท่านจะเลือกได้เลย แต่ส่วนตัวผมมีประสบการณ์เรื่องนี้ เล่าประสบการณ์ผมให้ฟังนิดนึงก่อนแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวเรามารีวิวหนังสือกัน เพราะว่ามีเวลาสองตอนน่าจะมีเวลารีวิวพอพอสมควรนะ คือผมอะเป็นคนชอบตั้งเป้าหมายอยู่แล้ว เพราะนั้นเนี่ยผมอยากได้อะไรเนี่ย ผมจะมีสมุดอยู่เล่มหนึ่ง แล้วผมก็เขียน เป้าหมายที่ผมอยากได้ เช่นยกตัวอย่างเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว ผมอยากเป็นศาสตราจารย์นะ ผมเขียนเลย ผมจะได้เป็นศาสตราจารย์ในปีนี้ เขียนอย่างนี้เลยครับ เขียนแบบนี้เลย หุยสมุดทั้งเล่มเนี่ยนะอาจารย์ ใช่ผมซื้อมาเจ็ดเล่ม ผมจำได้ตอนนั้นมันมีมีเป้าหมายอยู่เจ็ดด้าน ระยะยาวความฝันผมอะ ผมผมยกตัวอย่างเรื่องศาสตราจารย์นะ ผมเขียนเลย เอาแล้วทำไมต้องใช้สมุดทั้งเล่มอะ เป้าหมายผมเขียนที่หน้าปก อันนี้เป็นวิธีผมนะ ผมไม่ได้บอกว่าต้องใช้วิธีนี้นะ เสร็จแล้วอะทุกวัน อาจจะไม่ได้ทุกวันละทุกครั้งที่ผมทำเช่นผมทำวิจัยหนึ่งเรื่อง ผมไปเขียนข้างใน ข้างในเป็นกระบวนการ เพราะนั้นเนี่ยมันยังไม่ได้ของศาสตราจารย์แต่ผมเขียนว่าวันนี้ทำวิจัยแล้วนะ วันนี้วิเคราะห์ข้อมูลวันนี้ส่งได้ตีพิมพ์ได้อะไรเงี้ย ผมนั่งเขียนเป็นเล่มเลยครับ แล้วสุดท้ายผมก็ได้ตำแหน่งศาสตราจารย์ ผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ผมเขียนจะดึงดูดอะไร แต่ว่ามันมันเปลี่ยนตัวผมอะทำให้ผมได้เริ่มทำ ผมไม่มีทางได้ศาสตราจารย์ครับ ถ้าผมไม่ทำวิจัยอะมันไม่มีหรอกนั่งอยู่เฉยๆแล้วอยู่ดี มีคนเอาศาสตราจารย์มาให้เป็นไปไม่ได้ มันต้อง take action ผมไม่รู้ว่าเรื่องเรื่องนี้สำหรับบางคนอาจจะคิดว่ามันคือ manifest หรือไม่ใช่ manifest แล้วแต่แต่ผมว่าเป็นวิธีที่ work สำหรับผมนะ อ่ะมาดูข้อคิดที่ได้จากหนังสือเล่มนี้นะครับ ข้อแรกเลยนะ ถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้เนี่ยมีอุปสรรคแค่ไหนเราก็ทำจนได้ครับ แต่ถ้าเราเชื่อว่าเราทำไม่ได้ให้ง่ายยังไงอ่ะเราก็ทำไม่ได้ครับ ศาสตราจารย์ถ้าผมไม่เชื่อว่าผมได้นะผมจะไม่แม้กระทั่งทำวิจัยเชื่อไหมล่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมเชื่อ วิจัยยากนะอุปสรรคเพียบนะ ผมก็ทำจนได้แหละแล้วมันก็มันก็ทำจนได้ แต่บางอย่างถ้าเราคิดว่ามันมัน มันไม่ใช่อ่ะ เราทำไม่ได้หรอกเราก็จะไม่ทำซึ่งซึ่งผมไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องเชื่อว่าทำได้ทุกเรื่องนะครับท่านก็อยากทำไหนท่านก็เชื่ออันนั้นนะอันไหนที่ท่านไม่อยากทำก็ไม่ต้องไปเชื่อมันครับผมผมผมเชื่อว่าผมร้องเพลงเป็นอาชีพไม่ได้ ผมก็ไม่เชื่อไงเพราะผมไม่อยากเป็นนักร้องไงแต่ถ้าผมอยากเป็นนักร้องผมต้องเชื่อ ว่าผมทำได้ เพราะนั้นตอนนี้ผมก็เป็นร้องเพลงเป็นอาชีพไม่ได้ก็ก็ก็ไม่เป็นไรฮะก็ชีวิตเราเราไม่ได้เป็นได้ทุกเรื่องไง ข้อสองครับ เวลาที่มีคนชมนะ คนไทยหลายๆคนรวมทั้งผมในอดีตเราจะทำไงครับ อาจารย์เก่งจังเลย Default ผมในอดีตนะ ไม่ไม่ไม่เก่งเลยครับ ผมไม่เก่งโอ้ยน้อยกว่าคุณตั้งเยอะเนี่ยเราจะเป็นคนแบบนี้ ซึ่งมันมีความน่ารักอยู่คือความถ่อมตน เรารู้สึกว่าเรากลัวที่จะแบบ เหมือนจะเป็นคนเย่อหยิ่งยโสองจองหองอะไรเงี้ย เฮ้ยเขาชมก็ต้องถ่อมตน ผมไม่เก่งครับ นะ อาจารย์นี่ โห รู้เรื่อง โอ เค อาร์ เยอะมากเลยนะ ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกครับ นี่นี่ถ้าเป็นผมในอดีตต้องเป็นแบบนี้ แต่การทำแบบนี้มันคือการ ปฏิเสธสิ่งดีๆ แล้วลองมองในมุมคนชมนะ สมมุติเราเราเห็น คนหนึ่งเขาทำอาหารอร่อยมาก แล้วเรากินอาหารเขาเขาเอาเอาเอาขนมมาฝากเราแล้วกันนะ แล้วบอกโหอร่อยจังเลย แล้วเขาตอบเราบอกไม่อร่อยเลยครับโอ้โหแบบผมยังทำแล้วแย่ ถามจริงๆว่าเรารู้สึกไงในฐานะคนชม อ้าว เราผิดเหรอวะเนี่ย เอ๊ะหรือว่าเราเทสไม่ดีวะ เราว่าอร่อยนะเนี่ย ใช่ปะ สิ่งที่เราควรทำคืออะไรรู้ไหมเวลามีคนชมนะยิ้มแล้วตอบกลับว่าขอบคุณครับ จบครับ ขอบคุณครับ มีเดี๋ยวนี้คนชมบอกอาจารย์อาจารย์มีความรู้เรื่อง โอ เค อาร์ จังเลยขอบคุณครับ จบ คนชมก็รู้สึกดีนะครับ แล้วเราก็จะเป็นคนกล้ารับสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเรา อะไรที่เราชอบปฏิเสธวันหลังเขาก็ไม่ชมเรา โดยธรรมชาติ คุณชมทีเขาบอกไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่วันหลังเขาจะมาชมไหม ทำอาหารอร่อยไม่อร่อยอ้าวเออแล้ววันหลังเขากินอาหารคุณอร่อยเขาจะไม่เดินมาชมนะเพราะว่าเขาเออมันคงไม่อร่อยเว้ยเราคงคิดไปเองอะถูกปะคุณอยากได้อะไร คุณต้องยอมรับสิ่งนั้น ข้อสามครับ รู้จักปฏิเสธสิ่งที่เราไม่สะดวกใจอย่างนุ่มนวลและจริงใจครับทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการโดยไม่ต้องกังวลว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรมากไป เอ่อจะคิดอย่างไรมากจนเกินไป คือบางทีเราใช้เวลาเวลามันมีจำกัดเนาะ อย่าไปทนกับสิ่งที่เราไม่อยากทำเลย ก็เป็นอีกหนึ่งบทเรียนนะครับที่ที่ผมจดมาเนี่ยเพราะว่าผมเจอมาในอดีตทั้งนั้นนะเป็น Mister Yes เขาบอกให้ทำก็ทำแล้วก็ไม่ชอบแล้วก็ทนไปนั่นแหละ ก็ไม่รู้จะทนทำไมเนาะ จริงๆแล้วอ่ะเราไม่สะดวกใจอ่ะเราตอบเขาเลยบอกว่าต้องขออภัยนะครับผมไม่ได้เชี่ยวชาญด้านนี้ ผมติดภารกิจอันนี้อะไรบอกเขาได้นะแล้วแล้วคนคนที่ฟังเราเขาเข้าใจครับ เพราะถ้าเกิดเราบางทีนะบางคนเนี่ยยอมแบบ ไม่ทำเรื่องที่เราเชี่ยวชาญไปกลับไปกลับไปใช้เวลาไปทำเรื่องอะไรก็ไม่รู้ที่เราไม่อยากทำอ่ะซึ่งซึ่งผมว่า มันเป็นสิ่งที่น่าเสียดายน่าเสียดายนะ ทั้งๆที่จริงๆเราก็รู้ตัวเราเองนะว่าเราเราอยากหรือเราไม่อยากทำอะไร ข้อสี่นะ ข้อนี้ที่เมื่อกี้พูดไปจิตลิขิต หรือ manifest เนี่ย ไม่ใช่การร้องขอจากพลังลึกลับภายนอกนะไม่ใช่ว่าฉันนั่งคิดจินตนาการแล้วฉันจะได้เหมือนศาสตราจารย์เมื่อกี้ไม่ใช่ว่าผมมานั่งร้องขอว่าเอาละฉันคิดว่าเห็นภาพตัวเองเป็นศาสตราจารย์แล้วหลังจากนั้นฉันไม่ต้องทำอะไรละ ทุกวันมาหลับตานั่งคิดถึงตำแหน่งศาสตราจารย์แล้วฉันจะได้เองไม่ มันคือการปลุกพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเอง ผมมีภาพใช่ครับ ผมมีความคิดใช่ครับ ผมผมผมรู้ว่าผมสามารถเป็นศาสตราจารย์ใช่ครับ แต่สิ่งที่ทำให้ผมเป็นได้คือพอผมมีความเชื่อแล้วผมลงมือทำไง ผมเริ่มที่จะทำวิจัยไง เพราะด้วยความเชื่อนี้ผมรู้ว่าเป็นศาสตราจารย์มันต้องทำแบบนี้ มันไม่ใช่นั่งคิดทุกวันนะ มันต้องทำครับ แล้วจะทำได้มันเกิดจากอะไร จากตัวเราฮะ มันคือมีพลังไง ก็ในเมื่อเราเชื่อแล้วว่าเราทำได้อะ เรามีพลังแล้วไง ก็ลุกขึ้นมา take action เท่านั้นเอง ข้อห้าครับ อันนี้สำหรับคนรู้สึกว่าทำไมชีวิตโชคร้ายจัง อย่ามองว่าตัวเองโชคร้ายครับ ให้มองว่าสิ่งนี้กำลังสอนอะไรเราอยู่หรือเปล่าครับ คือเราต้องการอะไรแล้วยังไม่ได้เนี่ย แปลว่าอะไรว่ามีสิ่งดีกว่ารอเราอยู่ อยากสมัครงาน เขาไม่รับอย่าเพิ่งคิดว่าโชคร้ายครับ เฮ้ย ที่เราไปสมัครงานแล้วที่นี่ไม่รับเนี่ยกำลังสอนอะไรเราอยู่หรือเปล่า เพราะเราต้องการจะได้แต่ไม่ได้เนี่ยทำตามกระบวนการ Manifest ที่คุณคิดมากเขียนแล้วไม่เห็นได้งานเลย ฉันอยากได้งานนี้ แปลว่าตัวเราอะกับงานนี้ไม่เหมาะกัน มีงานที่ดีกว่ารอเราอยู่ ที่เหมาะกับตัวเรามากกว่า ผมบอกกับทุกคนนะเวลาสมัครงานแล้วไม่ได้นะ อย่าไปคิดว่าตัวเองไม่มีคุณค่านะครับ คุณมีคุณค่าแต่คุณยังไม่เหมาะกับที่นี่ ดีแล้วแหละที่เขาปฏิเสธ เพราะถ้าเกิดคุณเข้าไปคุณจะ suffer คุณจะทุกข์ทรมาน รออีกสักหน่อยไปเจอที่ที่ใช่จะดีกว่า ข้อหก อยากดึงดูดสิ่งไหนให้จดจ่อพลังงานไปกับสิ่งนั้น ผมอยากได้ตำแหน่งศาสตราจารย์ ผมจดจ่อพลังงานไปกับตำแหน่งศาสตราจารย์ ซึ่งหมายถึงไม่ใช่นั่งคิดอย่างเดียวพูดอีกทีนึง ผมทำวิจัย ตอนนั้นไม่รับงานข้างนอกเลยฮะทำวิจัยอย่างเดียว รับงานข้างนอกมันไม่จดจ่อไง อยากอยากเป็นศาสตราจารย์แต่ไม่ทำวิจัย ไม่รู้จะช่วยยังไงเนาะ อยากเป็นนักเขียน bestseller จินตนาการได้ แต่ต้องจดจ่อกับพลังงานคุณกับอะไรครับ การเขียน คุณนั่งคิดอย่างเดียวคุณไม่เขียนแล้วมันจะมีไหมหนังสือ ไม่มี ก็แค่นั้นเองนะครับ ดึงดูดมันคือมันจะมาเมื่อเราทำอ่ะ ข้อเจ็ด ตั้งเป้าให้ชัด ขยับชีวิตให้ใกล้เป้าหมายนั้น ยืนหยัดและปล่อยวางนี่คือหลัก Manifest เลย อย่าบอกว่าอยากสำเร็จสำเร็จคืออะไร เอาให้ชัด ถ้าหมายถึงเขียนหนังสือเป็น bestseller อันดับ หนึ่งถึงสิบ ภายในปีไหนเขียนให้ชัด แล้วขยับชีวิตเมื่อกี้ไง ไม่ใช่เขียนแล้วจบ เขียนแล้วนั่งอ่านทุกวันจะได้ไหมครับ bestseller ไม่ได้ ต้องเขียนทุกวัน นั่นคือการขยับชีวิตไปเรียนคอร์สการเขียน นั่นคือการขยับชีวิตให้ก้าวให้ก้าวใกล้เป้าหมายนั้น ยืนหยัดไม่ใช่เขียนวันหนึ่งแล้วเมื่อไหร่จะเป็น bestseller ยัง แต่ต้องปล่อยวางด้วยนะ บางคนเขียนอยู่สามวัน อาจารย์สามวันแล้วไม่มีคนอ่านเลย โอ้แย่ว่ะบุกเครียด อย่างนี้คุณทำไม่ได้ไม่นานแล้วคุณก็เลิก ต้องรู้จักปล่อยวาง ข้อ แปด ถ้ายังไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรนะ มีมีคุณคิดมากเล่าถึงแฟนคลับคุณคิดมากมาถาม หนูไม่รู้เลยว่าตัวเองอยากได้อะไร ถามคำถามแรกนะ อะไรคือสิ่งที่เราทำแล้วรู้สึกมีชีวิตชีวามากที่สุด อ่ะอย่างผมนะ เขียนหนังสือเนี่ยใช่ ทำแล้วมีความสุขความสุข เวลาไหนที่เรารู้สึกเป็นตัวเองมากที่สุด เขียนหนังสือ เขียนหนังสือก็ใช่ ถ้าตัดเรื่องเงินออกไปเราอยากทำอะไรทุกวัน ก็หนังสืออยู่ดีอ่ะ อ่ะอย่างเงี้ย แปลว่าเราชอบการเขียน แต่ละคนลองลองลองไปตอบคำถามนี้ดูนะ ข้อ เก้า สมองเราแยกไม่ออกระหว่างสิ่งที่เราจินตนาการกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริง บางคนสงสัยคำนี้ เฮ้ย แยกไม่ออกได้ไง แยกออกดิ อันนี้มันฝัน อันนี้มันจริง อันนี้มันจินตนาการ อันนี้ของจริง อ่ะ ผมเล่าวิทยาศาสตร์ให้ฟัง เขามีการศึกษาหนึ่งฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดเป็นบาสเกตบอล เขาแบ่งคนเป็นสามกลุ่ม กลุ่มแรกคือคนที่ซ้อมชูตลูกบาสเกตบอลทุกวัน กลุ่มที่สองเป็นคนที่ไม่ได้ซ้อมเลย ในหนึ่งเดือนมั้ง ในระยะเวลาหนึ่งอ่ะไม่ได้ซ้อมเลย กลุ่มที่สามคือกลุ่มที่ไม่ได้ซ้อมเหมือนกลุ่มที่สอง แต่จินตนาการว่าตัวเองซ้อมทุกวัน พอหนึ่งเดือนผ่านไป เขาเอาคนสามกลุ่มนี้มามามายิงลูกบาสลงห่วงอ่ะแน่นอนกลุ่มหนึ่งซ้อมทุกวันเขาก็ยิงลงห่วงได้เป็นไง มากกว่ากลุ่มสองซึ่งไม่ได้ซ้อมเลย แต่ที่เซอร์ไพรส์คือกลุ่มสามซึ่งไม่ได้ซ้อมเหมือนกลุ่มสอง จริงๆมันก็ไม่ควรจะยิงลงห่วงได้เหมือนกลุ่มสองถูกป่ะเพราะไม่ได้ไปออกไปลงยิมไปซ้อมยิงเลยไง แต่เขาจินตนาการ ปรากฏว่าผลลัพธ์ของกลุ่มสามถ้าผมจำไม่ผิดเหนือกว่ากลุ่มหนึ่งนิดๆด้วยซ้ำหรือใกล้เคียงกับกลุ่มที่หนึ่งอ่ะผมจำตัวเลขไม่ได้ แปลว่าจินตนาการช่วยได้เยอะนะครับ อ้าวอาจารย์พูดอย่างนี้วันหลังนักกีฬาไม่ต้องซ้อม ผมก็ยังเชื่อว่าถ้าทั้งซ้อมและจินตนาการด้วยจะช่วยมากที่สุด แล้วผมก็เชื่อว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นทุกกีฬาอะบาสเกตบอลอาจจะช่วยได้แต่ถ้าวิ่งอาจจะไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ point ของของของเรื่องนี้คือการเล่นอะไรหรือการทำอะไรประสบความสำเร็จเนี่ยความคิดมันช่วยได้เยอะนะครับ ถ้าวันนี้เราบาดเจ็บไม่ได้ซ้อม ลองจินตนาการว่าเราซ้อมเพราะมันมีงานวิจัยนี้ออกมาแล้ว ว่าเฮ้ยจินตนาการมันช่วยได้จริงๆเนาะเหมือนอีกคนหนึ่งนะนักกีฬาเหมือนกันเนาะไมเคิลเฟลป์เขาจินตนาการตลอดเวลาก่อนที่เขาจะแข่งว่าการว่ายที่ดีที่สุดของเขาเนี่ยจะเป็นแบบไหน เพราะนั้นเขาทำกับแบบเขาซ้อมแบบเจ็ดวันต่อสัปดาห์เขาซ้อมตลอดจนกระทั่งมันอยู่ในหัวเขาเลยว่าไอ้การว่ายแข่งขันเหรียญทองโอลิมปิกอ่ะก็คือการซ้อมครั้งหนึ่งของเขาอ่ะการว่ายที่ดีที่สุดมันอยู่ในภาพเขาก่อนที่เขาจะว่ายด้วยซ้ำแล้วพอว่ายมันก็เป็นแบบนั้นและและและที่เจ๋งกว่านั้นครับคือเขาซ้อมด้วยว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์ที่เขาคาดไม่ถึงเช่นน้ำเข้าแว่นตาเงี้ยเขาจะต้องทำยังไง แล้วปรากฏว่าตอนที่ว่ายชิงแชมป์เหรียญทองโอลิมปิกมันมีครั้งหนึ่งน้ำเข้าแว่น ซึ่งปกติน้ำเข้าแว่นตานะ คุณแพ้เอาตรง แต่ไมเคิลเฟลป์สธรรมดาคิดด้วยหมดแล้ว สบาย ฉันทำได้ อ่ะ มาถึงข้อที่ สิบ ครับ ยิ่งเรารู้สึกขอบคุณมากเท่าไหร่ครับ จิตใต้สำนึกเราจะผลักดันให้ตัวเราเข้าใกล้สิ่งนั้นเร็วยิ่งขึ้น การรู้สึกขอบคุณเป็นพลังเชิงบวกนะครับ พอเรารู้สึกขอบคุณเนี่ย แปลว่าเราเราชอบสิ่งนั้น แล้วโดยธรรมธรรมชาติครับ จิตใต้สำนึกเราจะพยายามดึงตัวเราไปทำสิ่งนั้น ผมเล่นพิกเกิลบอลแล้วผมรู้สึกขอบคุณน่ะผมรู้สึกจริงๆนะผมเขียนขอบคุณที่วันนี้ได้เล่นพิกเกิลบอลนะก่อนนอนน่ะพอขอบคุณเป็นไง มันเล่นทุกวันเลย จิตใต้สำนึกผลักดันให้เราไปใกล้สิ่งที่เราชอบครับ สิบเอ็ด นะครับ คนเดียวที่จะรับผิดชอบความฝันของเราก็คือตัวเราเองครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าให้ใครมารับผิดชอบความฝันให้ฮะที่เราทำไม่ได้เพราะว่าพ่อไม่สนับสนุนแม่ไม่เชียร์พี่ไม่ช่วยน้องไม่ทำภรรยาไม่ให้ความร่วมมืออะไรไม่หรอกความฝันเราเราจัดการเองนะครับ ก็เพื่อไม่ให้ยาวไปนะ วันนี้คงประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาต่อข้อที่ สิบสอง นะครับ จนถึงอีกอีกหลายข้อทีเดียวนะครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.